สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับไปดูการสาธิตทำบอลไซระดับโลกนะครับในหลายประเทศนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับนทเป็นย้อนที่มือ,อทำเตียนทะเลนะครับอินเดียนี้ส่วนม,มากเป็นผู้หญิงน,นะข้อดี

ทําสนสวยมากนี่คือฝ<ป>ีมือร,ระดับระดับจะบอกว่าร,ระดับโลกก็ได้นะเพราะว่ามันมันรวมระดับมัสเตอร์ของแต่ละประเทศวันนี้ก็เยอะแต่ละประเทศครับอินเดียเป็น <Indo. S 2> อินโดยการตดตนี่มีนนะครับอันนี้จากมาสเตอร์จากญี่ปุ่นนะครับต้นไม้ทีม,มาซังดันนต้ไม้นนี้งใช้เวลาในารปกนานมากต้มีงมากตนไอวลกาู Jadi mungkin apa demonstrasinya akan diperpanjang sampai siang hari. Jadi demonstrasinya akan diperpanjang sampai siang hari. Jadi harap menjadi perhatian. Jadi ini biasa, nggak biasa. Ini cak oh, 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 kau lihat nggak? Kau

ก็ใช้ใบเกียร์นะครับใบเกีย <i> ร์ซกเกียร์เลยครับเหลา

panggung demo ini harus kita percaya pada masternya bukan Otom Thompson nah, terlalu tinggi kita harus percaya pada masternya tentang anda punya selera sendiri yaitu bisa kita percaya lagi okay. oke okay, tepuk tangan sekali lagi buat Mister Sumisi Nakajima from Japan ya ดูเขาทำสร้างถ้ากจิบจำถ้ากจิจำละตรน้อยวิลิโอตนและอัพเปอวิลิโอ i ินวิลาโอตินแค่ไป r หนไตโนะใช่ด d งนั้นไตโนะตีงี้แต่ด้านบนตีกระงิงงนั้นเขาจึงชาร์จด้านน itu jadi di bawah dan saya yakin ini akan menjadi bonsai yang bagus jadi jangan apa jangan ragu Tamsa oh, jadi jadi karena waktunya enggak nggak ada hari ini dia nggak mau begini cari carinya nanti anda banyak orang Indonesia sudah that is for the nature and Mr. Lutfi would like to have uh, Some, some part becoming uh, to, to expose a lot of space in this area. In uh, uh, Especially on the back side, it will be more expressed. So like somewhere here, they will create semi-effects. Not really semi effects, but semi-effects because this will not become the main effect. Semi-effects, semi and to fill in this, this area. Yup. <c oughs> ทำมันมากครับมันมากทำซ่ารับโคตรมันเลยเพื่อนเพื่อนจางแก้วเขานะครับคื่อโฮจี will will be applied in different areas. And anyhow, it is exposed more to the back side and maybe a little bit back. Nah, oh. kemudian untuk tadi kami saya so bukan tahu ini sebenarnya dari sisi sini juga bagus. Di BCI, hello BCI. That uh, you, you can got the exposure, exposure of a lot of ตันิเปิ r เขาเยอะมากนิปเปิลชงสวยๆทางนั้นทำให้คนนำเข้านิเปิเข้ามาที่นี่เหรออ๋อออก่อนนี้ที่นี่ อเมื่อก่อนนี้ที่นี่การเลี้ยงเขาเคยคุยกันคือที่นี่เขาหมดแล้วเลี้ยงเปิดแล้วก็ตายเหมือนเมืองไทยเราก็ประสบปัญหาเดียวกันแต่พอมาปรับวิธีการปลูกวิธีการเลี้ยงเล้ทดัเข้ามาแล้วเลี้ยงรอดเราต้องจะทำจนชินแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูตัว อ๋เป็นี่นคมไหมคมคมอ๋อที่ขูดที่แกะสาแกะาเนี่ยอันนี้ก็คมแล้วเนี่ยเนี่ยโอเคโอเคดิิดลงสุดเรยมามาฟามิสระเี ไอ้ที่กิีดยางบ้านเรา่เขาดึงกีดเนา<อ>ะข้ยงกีดยางเป็นร่องใช่นช่ยพัดรวมยอดฟีมือเลยใช่ครับดับเบคุณเนอราตัวก่อน The walk is quite long. Very long. So it's like you're preparing to see something unexpected. So it's like the mountain is preparing you to see something incredible. โอเคครับดีขอบคุณครับขอบทุกท่านที่รับชมครับเดี๋ยวเราให้ชมทั้งวันแล้วครับวันนี้ไปเลยครับสวัสดีครับ